สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับ B.O.Y.House จะมาพาท่านผู้ชมมา ดูขั้นตอนการติดตั้งอของเข็มเหล็กนะฮะคือเสาเข็ม แบบเหล็กนะฮะที่เรานำมาติดตั้งให้กับลูกค้าคุณกับคุณชาญณรงค์นะฮะที่กุลพันธ์วิวเจ็ดเข็มนี้จะยาวประมาณเมตรยี่สิบนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการติดตั้งว่ามันง่ายยังไงบ้างนะครับมันจะง่ายขนาดไหนที่ว่าใช้เวลาไม่นานยังไง เพื่อเราจะได้ฐานราก ที่จะมาแทนระบบเก่าๆในยุคเดิมๆที่จะใช้ตอหม้อหรือว่าการเทฐานรากอะไรพวกนี้ ว่ามันจะดีและก็มันจะเร็วได้ขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้จะเริ่มจะเริ่มหมุนแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาจับเวลาดูนะ ว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะนี่เก้าโมงเวลาตอนนี้เก้าโมงสามสิบห้านะ เก้าโมงสามสิบห้านะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่าใช้เวลากี่นาทีในการติดตั้ง แบบ hand drive นี่จะใช้เวลานานหน่อยใช่ไหมพี่ ส่วนมากจะใช้เวลากี่นาที
มันก็อยู่ที่สภาพดินครับ
อ๋อ
ว่าดินแข็ง
ภาพดีแล้วมันแน่นด้วยเปล่า
ครับผม
อย่างนี้ดูแล้วแบบน่าจะแบบ
แต่เต็มที่ที่ผมเคยปั่นมันอยู่ประมาณยี่สิบนาที
ยี่สิบนาที
ต่อต้นนะ
ต่อต้นก็คือหมายถึงว่าเขาเรียกว่าดินมันแน่น
ครับผม ครับผมมันอยู่มันจะลงตามรอบฟินครับ ถ้าเข็มมันนี่อันนี้มันเข็มเมตรยี่มันก็จะไวหน่อย ครับผม
มันสั้นเนาะ
ครับผม
แล้วดินดูแล้วท่าทางจะแบบไม่ไม่ได้แน่นมาก
ก็ ไม่แน่นมากครับก็ยังพอได้อยู่
ตอนนี้เราเจาะไปด้วยแล้วก็ต้องปรับ
ต้องประคองไปด้วย
ประคองไปด้วยแล้วให้ปรับดูว่าดูศูนย์ด้วย ตอนนี้ผ่านไปประมาณ
เดี๋ยวเสร็จก่อนแล้ว
ครับ อ่าตอนนี้ เก้าโมงสี่สิบเอ็ดใช้เวลาเท่าไหร่นะหกนาที ใช่ป่ะหกนาทีโดยประมาณเมื่อกี้เก้าโมงสามสิบห้า หกนาทีโดยประมาณนะฮะ
เอาให้ถึงนะ
ก็เรียบร้อยนะฮะสำหรับการ ติดตั้ง งานฐานรากเข็มเหล็กนะฮะซึ่งเรามันเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เรานำมาใช้ใน ในงานของเราแล้วก็นำมาขายด้วยโดยที่เราเราเป็น partner กับทางเข็มเหล็กนะฮะ โดยน้องเขาเป็นวิศวกร
อ่าเป็นเซลล์ครับ
เป็นเซลล์ที่คอยดูแลงานตรงนี้ของเข็มเหล็กอยู่นะฮะซึ่งเขาจะมาเช็คระดับทำกระบวนการตามการ
ใช่
process การทำงานของเขานะฮะซึ่งเดี๋ยวเรามาฟังข้อมูลจากน้องเขาว่าเข็มนี้ทำไมหน้างานนี้ขั้นตอนการทำงานของมันเนี่ยที่เราเอามาติดตั้งเนี่ยน้องเขา ได้มีการเช็คหน้างานคำนวณก่อนหน้านั้นนะฮะมันจะมี process ของการการทำงานของแต่ละที่เนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวลองฟังจากน้องเขา
ครับผมเนาะอันดับแรกก็คือเราต้องทราบความประสงค์ของลูกค้าก่อนนะครับว่าลูกค้าต้องการทำอะไร ครับผมแล้วก็เราก็ต้องเข้ามาดูหน้างานเพื่อเช็คระยะ เพื่อวัดว่าพื้นที่ขนาดเท่าไหร่แล้วก็ต้องถามลูกค้าว่าในส่วนนี้ลูกค้าทำเป็นอะไรวัสดุอุปกรณ์ในการทำมีอะไรบ้างเพื่อเอาไปคำนวณน้ำหนักในการรับแรงแต่ละจุดนะครับเนาะซึ่งเข็มแต่ละต้นของเราครับมัน รับน้ำหนักไม่เท่ากันครับผมอย่างงานนี้ลูกค้าจะทำเป็น terrace นะครับเนาะ ซึ่งเราคำนวณออกมาแล้วก็คือมันก็ เข็มต้นหนึ่งรับน้ำหนักไม่เกิน หนึ่งจุดห้า ตันนะครับเนาะซึ่งยังไม่รวมกับดิน ในส่วนนี้คือจากการติดตั้งมาคือดินของลูกค้ามีความแข็ง ก็อาจจะรับได้น้ำหนักประมาณถึงประมาณ สองจุดห้า ตันนะครับเนาะต่อจุดต่อต้นนะครับผม
ซึ่งการทำงานการคำนวณน่ะน้องเขาจะมีใบให้อยู่แล้ว
ถูกต้องครับ การคำนวณของเราก็คือเราจะส่งแบบไปให้ทางวิศวกรที่กรุงเทพในการคำนวณให้ว่าโอเค ลักษณะนี้เข็มตัวนี้รับน้ำหนักได้เท่านี้วัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้างน้ำหนักเท่าไหร่เราก็จะคำนวณโหลดออกมา ซึ่งในการคำนวณโหลดเราก็จะคำนวณโหลดเผื่อน้ำหนักบรรทุกจรก็คือน้ำหนักในการสิ่งอ่าเขาเรียกว่าของที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ครับ ครับผมเราจะเผื่อไปประมาณสอง สอง factor นะครับครับผม
ก็คือเอาง่ายๆคือน้องน้องเขาก่อนที่จะจะ
ติดตั้ง
ติดตั้งหรือว่าสั่งเข็มพวกนี้มาคือเขาจะมีใบคำนวณของวิศวกรจากกรุงเทพ
ใช่ครับผม
จากของเข็มเหล็กนะจะคำนวณมาแล้วว่าจะใช้อะไรจะใช้เข็มขนาดเท่าไหร่
ก็คือ ใช่
ราคาเท่าไหร่
ครับผม
จะคำนวณมาหมดเลยว่ารับน้ำหนักต่อต้นเท่าไหร่นะครับนี่คือขั้นตอนของเขาคือมั่นใจได้เลยว่าการรับน้ำหนักหรือว่าการติดตั้งอย่างพื้นที่แคบๆอย่างนี้ครับก็สามารถจะแบบทำงานได้ง่ายนะฮะ
ใช่ครับก็คือเราพื้นที่ประมาณคนเดินได้ก็ได้ครับในการติดตั้งเพราะว่าให้อุปกรณ์ของเราสามารถเข้าไปได้แค่นั้นนะครับผม
ครับ ก็ยังไงถ้าลูกค้าท่านใดได้สนใจนะสามารถจะสั่งสั่งซื้อได้ในที่เว็บไซต์บ้านวัสดุดีๆนะครับก็คือจะตอนนี้เราเริ่มเอาลงอยู่สาม
คือสามซีรีส์
สามสาม item อ่าสาม item สามซีรีส์ก็คือเอามาลงแล้วก็ขั้นตอนก็คือลูกค้าสามารถจะไปสั่งซื้อหรือว่าส่ง
ครับผม ส่งแบบ
ให้เราส่งแบบส่งแบบมาให้เราเพื่อเราจะส่งให้ทางเข็มเหล็กอ่าเป็นคนคำนวณแล้วก็ออกเป็นใบเสนอราคาให้แล้วก็จะมีการมีจะมีฝ่ายแอดมินเราแล้วก็ฝ่ายทางเซลล์ของทางอ่า
เข็มเหล็ก
เข็มเหล็กเนี่ยเป็นจะประสานงานการจอยกันเพื่อไปทุกอย่างจะมี process การทำงานแล้วก็มั่นใจได้เลยว่างานพวกนี้จะแบบหน้างานอย่างสังเกตดูสะอาดไม่ต้องมาขุดหลุมอะไรมากมายแล้วฮะถ้ายังไงถ้าสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์บ้านวัสดุดีๆนะครับแล้วก็ทีมงานบ้านทีมงานของ B.O.Y.House แล้วก็ทีมงานของเข็มเหล็กจะไปคอยดูแล support แล้วก็พิจารณาว่าควรจะใช้ยังไงตามขั้นตอนของมันแล้วก็ทำใบเสนอราคาให้นะครับสำหรับวันนี้หน้างานที่กุลพันธ์วิว
ครับ
โครงการเจ็ดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วใช้เวลาไม่นานก็เราเข้าประมาณเก้าโมง
เก้าโมงครับ
เก้าโมงตอนนี้สิบโมงครึ่งเสร็จละนะฮะสามต้นก็ประมาณนี้นะฮะยังไงก็ฝากฝากกดติดตามแล้วก็ฝากดูผลงานของทีมงานเรากับทางเข็มเหล็กได้เรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวเราจะมีเดี๋ยวเราจะมีการจอยกันด้วยถ้ามีที่ไหนติดตั้งเราก็จะไปทำช่วยทำคลิปให้ในการทำโปรไฟล์ตัวนี้ให้นะฮะยังไงสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามนะฮะสวัสดีครับ
ครึ่ง